สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ อ่ะ นะครับ รอบเย็นครับจัดไปอีกสองพ่วงครับ นี่ ก็ จะเอา อ่าจะเอา ลูกลัง ไปสต็อกอ่า ที่อื่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมันมันเล็กครับ พ่วงมันเข้ายากครับ อ่าน่าจะเหลืออีกประมาณสัก สี่ห้าพ่วงได้อยู่ครับ ที่ ลูกลังเหลือครับ วันนี้อาจารย์เจครับทั้งหกล้อทั้ง แมคโครนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปขับร้อยสามมาก็มาตัก ให้รถพ่วง อีกครับเพราะว่า เถ้าแก่ไม่อยู่ครับเถ้าแก่ติดธุระ โอ้ ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับน่าจะประมาณ สี่โมงเอ้ยน่าจะห้าโมงได้อยู่นะครับ มาดูครับ ว่า อาจารย์เจจะ ตักสองพ่วงใช้เวลากี่นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้แม่แล้วนะครับเหลือลูกนะครับ โอ้ ก็อยู่กับเจ้าสมิตโมคันใหญ่ๆนะครับ มาดูอาจารย์เจจะใส่ ลูกกี่ตักนะครับก็ มาดูครับ ตอนนี้ไปแล้วครับสองตัก กำลังจะเข้าตักที่สามนะครับ นี่จะเอาไปทำทางนะครับ อ่าตักที่สี่นะครับ ช่วงเย็นก็รถเยอะนะครับ อ่าตักกันนะครับ คน อาอาจารย์ใหม่น่าจะ ขับเองตักเองนะครับ อ่าแล้วครับ อ่าลูกน่าจะประมาณสักเจ็ดตักนะครับไม่เจ็ดตักก็แปดนี่แหละครับ หกแล้วนะครับ อาจจะเป็นอีกตักสุดท้ายนะครับ ครับ เจ็ดตักนะครับ ลูก เอาเลยเลย เหลืออีกหนึ่งคัน สำหรับ เย็นนี้ครับ น่าจะจอดรอกันนะครับ ก็มาสองพ่วงครับวันนี้ ตอนเย็นนะครับรอบเย็นนะครับสองพ่วง แต่รอบเช้าผมไม่ได้เข้ามาดูครับ ยาวเลยลูกเพ่ยาวเลย โอ้ หักเลยครับหักเลย เดี๋ยวไปโบกรถกันครับ รถเยอะครับ ช่วงเย็น อ่ะ เรามาดูครับ ตอนนี้จะใช้เวลากี่นาทีครับ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วง สี่โมงห้าโมงตะวัน พระอาทิตย์ตกนะครับ โอ้ อาจจะย้อนแสงไหมครับนี่ ครับอีกพ่วงอีกหนึ่งคันก็จอดรอครับ จอดรอทีมงาน มาด้วยกันครับต้องรอกันครับ โอ้ ตรงนี้ย้อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อครับเมื่อกี้ตักใส่แม่เสร็จแล้วครับเหลือแต่ลูกครับ โอ้โหกล้วยกล้วย โอ้ยเหยียบกล้วยแล้วครับ นี่ครับเพราะว่า ต้องเปลี่ยน ที่สต็อปใหม่นะครับเพราะว่า ตรงนี้มัน ที่มันแคบนะครับ ต้องก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนที่สต็อปแล้วครับ โอเคครับ ก็น่าจะติดตักเหมือนกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ